รู้หรือไม่ที่ไนจีเรียมียอดหญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนยางรถเก่าให้กลายเป็นธุรกิจรักโลกระดับประเทศ เธอชื่อว่าอิฟีโดลาโป รันเซเว ผู้ก่อตั้งบริษัท Free Recycle ที่เมืองลากอส ไอเดียของเธอเกิดขึ้นหลังเห็นกองยางรถที่ถูกเผาจนควันดำเต็มฟ้า เธอเลยคิดว่าแทนที่จะปล่อยให้มันทำลายสิ่งแวดล้อม ทำไมไม่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นของใช้ได้อีกครั้ง ปัจจุบันโรงงานของเธอรีไซเคิลยางได้มากกว่าวันละ หนึ่งพัน เส้น สร้างงานให้คนกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ยางพวกนี้ถูกแปรรูปเป็นเม็ดยางยืดหยุ่นเรียกว่า Rubber Mulch ใช้ปูพื้นสนามเด็กเล่น สนามกีฬา หรือสวนหย่อม ไม่กลัวแดด ไม่กลัวฝน ไม่ต้องเปลี่ยนทุกปี และยังปลอดภัยกว่ายางแบบเก่า บริษัทนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และเติบโตจนได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติ และนิตยสาร Forbes ที่ยกให้รันเซเวเป็นหนึ่งในผู้หญิงแอฟริกันที่สร้างแรงบันดาลใจมากที่สุด เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเริ่มจากไอเดียง่ายๆ เพื่อสิ่งแวดล้อม เราก็เปลี่ยนโลกได้เหมือนกัน ถ้าสนใจน้ำยากำจัดคราบ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ